มิต ตัวแทนผู้ถือธรรมจากเบื้องบน เพื่อลงมานำพาเพชรที่ติดในกองทรายได้กลับสู่แดนพุทธธรรม เปิดเผย วิชาการเชื่อมจิตของน้องไนซ์ที่เป็นเครื่องมือนำทางสู่การยกระดับทางจิตวิญญาณแก่ผู้ยังหลงทาง แสงทองที่บังเกิดในนิมิตกลางหน้าผากนี้ คือแสงอโนมาตที่จะนำพาผู้ปฏิบัติธรรมให้เข้าสู่ความสว่างในจิตใจ และทำให้ภาวะสมาธิของผู้นั้นมั่นคงตั้งมั่นยิ่งขึ้น เพื่อต่อยอดสู่การเปิดปัญญาญาณ สุดอัศจรรย์เมื่อน้องไนซ์ได้นำพาผู้ได้เชื่อมจิตไปสัมผัสโลกหลังความตายแบบรวมหมู่ ได้สัมผัสดินแดนนรกภูมิอันแสนทรมานเกินกว่าจะจินตนาการถึง และไปสัมผัสโลกสวรรค์เพื่อชมความงดงามวิจิตรอันน่ารื่นรมสุดพรรณนาที่เกิดจากผลบุญที่ได้กระทำไว้ เพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้ตระหนักรู้ถึงบาปบุญคุณโทษ ฟังประสบการณ์ตรงหลังการเชื่อมจิตของผู้คนที่ได้เปิดใจสัมผัสกับวิถีทางนี้ ต่างพบกับการเปลี่ยนแปลงในจิตใจครั้งยิ่งใหญ่ ได้เข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง อาจารย์รักคำรามจะนำพาทุกท่านไปสัมผัสกับการเชื่อมจิตของน้องไนซ์ที่ทำให้ผู้คนมากมายต่างตะลึงกับอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตนเองในครั้งนี้ ในรายการ ยานเหนือเมฆ อวตารน้อยตอนที่สอง เชื่อมจิตด้วยบุญญฤทธิ์
สวัสดีค่ะพบกับรายการยานเหนือเมฆค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่สุราษฎร์ธานีค่ะ อุทยานธรรมเขานาในหลวงค่ะ บอกได้เลยว่าแพนและคุณเกต EP นี้ต้องพูดกับท่านผู้ชมว่าห้ามพลาดค่ะ
ใช่แล้วค่ะ EP นี้นะคะรับรองว่าจะเป็น EP ที่น่าตื่นตาตื่นใจและก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ EP นี้เราจะมาฝึกปฏิบัติธรรมเชื่อมจิตกับอาจารย์น้องไนท์ค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับหลาย ๆ ท่านนะคงจะเคยได้ชม EP อวตารน้อยเทวาจุตินะคะซึ่งนำเสนอเรื่องราวของเด็กชายวัย 7 ขวบ ได้อวตารลงมา เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้เข้าถึงธรรมขั้นสูงค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการฝึกปฏิบัติธรรมด้วยการเชื่อมจิต บอกเลยว่ามหัศจรรย์มากค่ะ และแพนเองนะคะ ตั้งใจเดินทางมาวันนี้ที่สุราษฎร์ธานีเพื่อมาเชื่อมจิตกับอาจารย์น้องไนท์ค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าคุณเกตท่านนี้นะคะ ท่านก็ได้รับการเชื่อมจิตมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะคะสำหรับเกตซึ่งการเชื่อมจิตนะคะเป็นการยกระดับนะคะในการต่อที่เราจะนำไปต่อยอดในการทำปฏิบัติสมาธิค่ะ
ใช่เลยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตแย้มนิดนึงนะคะ มีข่าวแย้มมานิดนึงว่าการเชื่อมจิตในครั้งนี้อาจารย์น้องไนท์ค่ะ จะพาไปดูโลกหลังความตายนะคะ แล้วก็อาจจะได้พบนรกและสวรรค์ด้วยค่ะ
ค่ะ ฟังแค่นี้ก็รู้สึกว่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เกตกับพี่แพนจะขออนุญาตไปถามอาจารย์รักคำราม และก็อาจารย์น้องไนท์กันนะคะ
ใช่ค่ะ ใน EP นี้มาถ่ายทอดวิธีการเชื่อมจิต โดยอาจารย์รักคำลำไม่เคยจัดที่ไหนมาก่อน และเป็นครั้งแรก อาจารย์รักคำลำได้จัดทัวร์บุญนะคะนำคณะทัวร์บุญมากกว่า 300 ชีวิตเดินทางมาที่สุราษฎร์ธานี และขอให้อาจารย์น้องไนท์เชื่อมจิตให้กับคณะทัวร์บุญของเราค่ะ
ค่ะ ซึ่งทุกๆขั้นตอนนะคะ เราสองคนขออนุญาตรับอาสานะคะนำพาทุกท่านไปชมกัน ไปกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ที่รักอยากได้รถ PPV สักคันทำไง